เปิดวาร์ป สิบ ร้านเด็ดสุดปังประจำเดือนกรกฎาคมนี้จะมีร้านไหนเด็ดๆบ้างไปดูกันเลยค่ะ ร้านที่หนึ่งน้องสงกรานต์เปิดกันที่ร้านแรกไหนใครชอบกินผักผลไม้น้ำพริกขอแนะนำร้านนี้เลยมีทั้งกับข้าวพื้นบ้านน้ำพริกผักผลไม้สดบอกเลยว่ามีครบอร่อยทุกอย่างยิ่งชุดผักทอดบวกน้ำพริกกะปินะอือหือแนะนำเลยราคาเพียงชุดละสี่สิบบาทเท่านั้นอร่อยสุดคุ้มขนาดนี้ต้องแวะมาอุดหนุนกันแล้ว ร้านที่สองลาบโคตรนัวร้านนี้รวมเมนูแซ่บๆนัวๆสไตล์อีสานที่นัวสมชื่อจบในร้านเดียวต้องบอกเลยไม่ควรพลาดมีหลากหลายเมนูทั้งลาบหมูแกงหอยต้มแซ่บหมูแกงเปิดและเมนูอื่นๆอีกมากมายราคาเริ่มต้นเพียงสี่สิบบาทเท่านั้นรับประกันความอร่อยทุกเมนูจ้า ร้านที่สามอาหารอีสานร้านนี้เขาขายเป็นอาหารอีสานเมนูเด็ดๆอย่างแกงเห็ดแกงเปรอะปรุงให้ร้อนๆอร่อยมีประโยชน์ใยอาหารสูงยังไม่หมดนะคะที่ร้านเขายังมีมันเผาข้าวจี่หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวไม้ละสิบบาทบอกเลยว่าฟินเวอร์เย็นนี้แวะมาเลือกกันได้นะ ร้านที่สี่น้ำเต้าหู้รวยทรัพย์ไหนใครสายสุขภาพยกมือขึ้นร้านน้ำเต้าหู้รวยทรัพย์ประโยชน์แน่นๆเด่นที่เครื่องบอกก่อนเลยว่าน้ำเต้าหู้ร้านนี้ถั่วเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนไม่ผสมนมผงเครื่องแน่นๆมีให้เลือกหลากหลายอย่างแต่ที่เด็ดไม่ใช่แค่น้ำเต้าหู้นะเพราะทางร้านยังมีเต้าหวยเต้าถึงขนมปังสังขยาและปลาท่องโกโอ้โห เยอะไม่ไหว ร้านที่ห้าบ้านต้มยำบอกเลยร้านนี้ใครเดินผ่านต้องแวะเมนูแซ่บๆตั้งหม้อปรุงสดๆจัดให้ลูกค้าเลือกมีเซตปลาทับทิมปลาทูไก่หมูและรวมทะเลแน่นๆเต็มชามเครื่องต้มยำจัดเต็มเวอร์อร่อยแซ่บซีดทุกเมนูใครชอบน้ำข้นน้ำใสสั่งได้เลยจ้าเริ่มต้นเพียงสี่สิบบาทบอกเลยว่าแซ่บรสจัดจ้านมากๆจ้าร้านนี้ ร้านที่หกตะโกนายออสอยากกินตะโกนาแน่นๆแบบนี้ต้องร้านนี้เลยร้านตะโกนายออสที่เอาใจคนรักเมนูตะโกสุดๆถ้วยใหญ่แน่นๆมีให้เลือกหลากหลายหน้าทั้งทับทิมกรอบสาคูครองแคลงข้าวเหนียวดำหรือจะเป็นไส้เผือกก็มีค่ะราคาเพียงสองชิ้นยี่สิบห้าบาทแพ็กเกจสวยงามจะซื้อเป็นของฝากก็ได้นะคะเย็นนี้แวะมาอุดหนุนกันได้เลย ร้านที่เจ็ด ร้านเทยทำตาล อีกหนึ่งร้านเด็ดประจำ อาร์ เอ็น ยาร์ด สายขนมหวาน ขนมตาล ตรงมาทางนี้จ้า ร้านเทยทำตาล ร้านนี้ใช้เนื้อตาลแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นึ่งกันร้อนๆ หอมอร่อย และเมนูขนมไทยอื่นๆเพียบ อย่างขนมถ้วย ขนมใส่ไส้ ข้าวต้มมัด ขนมกล้วย และลอดช่องสิงคโปร์ อร่อย หอมหวาน สะอาด ราคาย่อมเยา ของดีแบบนี้พลาดไม่ได้แล้ว ร้านที่แปด เจ๊ใหม่ ผลไม้สดตามฤดูกาล ผลไม้ตามฤดูกาลสดๆจากสวนค่ะ ปลอดภัยไร้สารพิษที่คัดสรรมาอย่างดี ร้านนี้มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง ส้ม เงาะ แก้วมังกร และอื่นๆสลับกันไปแต่ละวัน หวานกรอบ อร่อย มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย เย็นนี้มาเลือกซื้อได้เลยค่ะ ร้านที่เก้า ออเรนจิ น้ำส้มคั้นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาเริ่มต้นเพียงขวดละ สิบห้า บาท ไม่ใส่สี ไม่แต่งกลิ่น ไม่ใส่สารกันบูด อร่อย สดชื่น ประโยชน์เน้นๆ บอกเลยอากาศร้อนๆแบบนี้ ต้องคู่กับน้ำส้มเย็นๆสักขวดแล้ว ร้านที่สิบ เจ๊มิ้งปลาเผา ปิดท้ายด้วยการพามาอร่อยกับเมนู เมี่ยงปลาเผา ยำทะเล ทะเลเผา อร่อยครบ จบที่ร้านเจ๊มิ้งทะเลเผา อร่อยทุกเมนูราคาย่อมเยา มีให้เลือกมากกว่า สามสิบ เมนูเลย ยำแซ่บๆ ปลาเผาตัวโตๆ ลูกค้าประจำเยอะมาก การันตีความอร่อย วัตถุดิบทะเลคัดมาเน้นๆ สดสะอาด ยำสด รสแซ่บจัดจ้าน ถูกใจสุดๆไปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ สิบ ร้านเด็ดต้อนรับเดือนกรกฎาคมนี้ ที่เรานำมาเปิดวาร์ปเสิร์ฟให้ทุกคนได้รับชม น่าทานทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ ใครเคยลองร้านไหนแล้ว ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ